ก็สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้ก็มา ในเกม Free Fire หลังจากไม่ได้เจอกันนานแบบนานมาก ก็2 เดือน วันนี้มีไอ้นี่มันเข้ามานานแล้วแหละแต่เพิ่งมาสุ่ม ก็จะสุ่ม3ตัวตู้ปืนมีปืนก็แบบนี้ ปืนก็จะเพิ่ม damage 2ลดความเร็ว reload เพิ่มเจาะเกราะ1อันนี้ลูกใหญ่ เป็นของ AN94 ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดAN94 นี่ก็ตอนถือ ใช่แล้วก็จะสุ่มกันด้วยตัว6ใบ จะรีบสุ่มไปเลย สุ่มไปมัน ไม่ได้หรอก ได้แล้วก็เอาไป นะได้เช่ามา24 ชั่วโมง ก็ได้อยู่ ก็ คงได้อันเดียวละ6ใบ คงไม่ได้2รอบ นั่นแหละได้อันเดียวแล้วก็ไป สุ่มอันนี้ต่อดีกว่า ใช่มันเป็นฉลาม ใช่เราใช้ตัวฟรีแล้วเราก็จะใช้ตัวฟรี และของก็จะ ฟรีเหมือนตัวนั่นแหละ <laughs> มันก็จะฟรีแบบที่เราใช้ไป ก็ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่แต่ก็สุ่มๆไปเถอะ มีตู้อะไรให้สุ่มก็สุ่มไป มีใครเคยเป็นปะ แบบตรงไอ้เนี่ย เครื่องตรวจจับอะมันขึ้นว่า มีถาวรก็คือใช้ได้ไม่จำกัดเลยมันขึ้นว่าถาวร นี่ชุดหลักสุ่มชุดนี้ดีกว่า มันก็ต้องสุ่มชุดนี้สิมีชุดเดียวนี่ ใช้ได้144ใบ เธอจะทำให้เราหมดไปกี่ใบกันนะ หมดกี่ใบไม่รู้ ของเกลือล้วนๆเกลือแล้วเกลือได้อีก ก็คือแบบไม่เครื่องตรวจจับบ่อยมากแต่ก็คือใช้ไปมันก็ไม่หมดสักทีเพราะมันขึ้นว่าถาวร พาโลมาพาโลมา สุดยอดไม่ได้โกดไปเลยโอ้เสียง โอ้โห สีม่วงนี่คืออะไร ของมันนั่นเหรอ สีม่วงอีกแล้ว รอบนี้ได้ชุดแล้วครับทุกคนก็แบบสุ่มเท่าไหร่มาให้ถ่ายสุ่มเท่าไหร่ นี่5อย่างวะ5อย่าง สุ่มไป55ครั้ง นี่ก็เป็นชุดรวม สุดยอด แม่สาวน้อย <laughs> อะไรวะ อะไรกันครับเนี่ย ก็มาแรง44เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ ถ่ายกี่โมงวะ4 ทุ่ม ถ่าย4 ทุ่ม ไปใช่ไหมเพื่อนได้เลย ได้เลยไปครับไป ไปไหนไม่รู้ว่าไปสักที่หนึ่งอะ งานยังไม่อยู่กดทำดี ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันมีคนบอกทำดีแล้ว <laughs> ก็ ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะ รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนก็ยังอ้อมมาข้างหลัง คือเป็นโรคที่เล่นแล้วเป็นอย่างนี้บ่อยมาก มันอาจจะเป็นโรคชนิดหนึ่งก็ได้นะ หรือมันเป็นโรคติดต่อ มีใครเป็นไหม ช่วยซ้ำให้เพื่อนถึงแม้จะซ้ำไม่ตายก็ช่วยซ้ำให้เพื่อน เดี๋ยว โอ้โหมันจะต่อยอย่างเดียวเลยเว้ย ยิงก็ยิงไม่โดนนะเนี่ย ยิงโดนอยู่ เหมือนตาบอดอะ ยืนอยู่ตรงหน้ายิงไม่โดน <laughs> คนโง่เลยอะไรวะเนี่ย ก็คืออันนี้มันไอ้นี่ปะ อยู่บนหัว สวย ชุบเพื่อนกันชุบเพื่อนกัน ทำไมต้องเปิดไหล่ข้างหนึ่งอะ ทำไมไม่เปิดสองข้างอะ เซ็กซี่ออกเปิดข้างเดียวทำไมอะ <laughs> เลยแต่อะไรเนี่ย เราก็จะใช้ MP5 ดีกว่า ใช้ MP5 ค่า2ตัวตอนนี้ที่2อยู่เพราะ damage ไม่ถึง400ด้วยแต่ได้2ตัวเก่งปะล่ะ เก่ง <laughs> เป็นลาดใครเขามาวะ น่า เล่นแบบโง่มากก็คือ แบบเดินโคตรมั่วซั่วไปไหนไม่รู้ ไปไหนไม่รู้สติด้วยไปไหนไม่รู้ โคตรของโคตรแรงเลย เกือบครึ่งหลอดแน่ อ้อมอีกแล้วอ้อมอีกแล้วใช่ ไม่เป็นคนตรงๆเป็นคนอ้อมอ้อมไปไหนไม่รู้ ก็เหมือนตรงบ้านน้ำตาลปะใช่น้องบ้านน้ำตาล ขอหัวได้ไหมขอหัวไม่ได้วะ ขอหัวก็ไม่ได้ ไม่ผิดเองนี่แหละ <laughs> มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นเห็นแต่เป็นเส้นดำๆเป็นขีดดำๆ ถ้าจะไม่ผิด2ตัวอยู่บนบ้านนะ เราก็รอแล้วใช่เราต้องรอ หรือเปล่าอยู่บนบ้านหรือเปล่า บนบ้านแหละ ใช่ไหม ใช่ มีคนเห็นปะ ได้ไงได้ไงระเบียงระเบียง โอ้โหมองตาแทบหลุดมองไม่เห็น เล็กจัดปวดตาเลย อะไรครับเนี่ย เอ้ย ไม่อยู่อันนั้น ใครจะโดนบีบก่อน งั้นเพื่อนเข้าชาร์จดีกว่าไอ้วอลไม่มีอ่ะ ไอ้วอลไม่มี โอเคเพื่อนล้มแล้วแล้วเราจะชุบ ได้ละมั้ง แต่อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนก่อน ไม่มีไอ้วอร์ดหัวคงก็ไม่มีอะไรกันตัวเองได้เลย สวย สุดยอดไปเลยครับทุกคน 1-1แล้ว ไปรอบนี้ซื้อบุญใหม่ <laughs> ซื้อบุญใหม่เอา เดิมอันเดิมไหม เดิมดีกว่าเนาะ MP5 คู่ใจ ของเรา ของใครไม่รู้ของเราคนหนึ่ง ก็ฆ่า4ตัวแล้วเมื่อกี้2ตัว วิ่ง วิ่งเอวิ่งวิ่งเอวิ่งเอไหนเอไหน เอไหนไม่รู้ ไม่รู้จัก เอาเคลลี่วิ่งวิ่งเคลลี่วิ่ง ใช้เคลลี่ เพราะว่า ไม่ค่อยเปิดช่อง skill เปิดแค่ของอิลลี่ถ้าเป็นดูผู้หญิงของผู้ชายก็เปิดแค่แม็กซิมตัวอื่นไม่เปิด เล่นแค่2ตัว เดี๋ยว เราจะไปทางไหนก่อนดีมาทางนี้ก่อนดีกว่าเนาะ นี่ชุดกาแล็กซี่ อีกตัวหนึ่งดิผู้หญิงข้างๆ ผู้หญิงนะเอ้ย ผู้หญิงลาพันเซล ลาพันเซลมันทำอะไรตรงนี้จะแม่หนูโอ้สวย เดี๋ยวเพื่อนจะไปชุบละ เพื่อนไปชุบ ไปไหนอีก2ตัว สวยตายแล้วหนึ่งลาพันเซล สาย2ดิ กาแล็กซี่กับลาพันเซล ข้างล่างข้างหลัง ล่างไหนวะ อยู่ไสเนาะ เฮ้ย มันกว้างไปหรอมันดีอ่ะ ข้างหลังหลังต้องมายืนทำอะไรเนี่ย ข้างบนตาละหนึ่งเหลือแค่ตัวข้างหลัง เพื่อนอยู่ข้างบนอ่ะ เพื่อนอยู่ข้างบนเก็บ M4 A1 ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ให้เก็บไป ของฟรีเก็บมาก่อน <laughs> เอ้ย วิ่งอ้อมหลังมาแล้ว เพื่อนจ๋าช่วยเราหน่อยสิจ๊ะเพื่อนจ๋า เพื่อนเก่งอยู่แล้ว สวยนี่ขนาดไม่ได้ส่งข้อความเลยเนี่ย โคตรเก่ง นี่ได้เอ็มเพื่อนได้เอ็ม ก็รอบเท่าไหร่วะแล้วรอบสี่ เราก็จะเอาเป็น อะไรดี เปลี่ยน M4 เป็น ไอ้นี่ดีกว่า ซองยาวเพราะว่าเราได้ skin นี้มา skin นี้มัน up อะ up 7ขั้นอะ คือได้มาในสุ่ม9เพชร ได้มาเป็นงั้นแหละ มีหินเลื่อนขั้นอยู่4ก้อนสุดยอดไปละ เดี๋ยวย้าย30 อันมี4ก้อน เวลี่กูดไปเลยครับทุกคน เหมือนไม่มาทางนี้วะ น่าจะไปอีกฝั่งหนึ่งหมดแล้วมั้ง มั้งนะมั้งหรือไม่มันก็ยืนเล่นกันอยู่ข้างหลังยังไม่ออกมา ปืนนี้ก็แรงอยู่แต่ reload ทีนี้ก็คือ วิ่งรอบโลกก็ยังแบบยัง reload ไม่เสร็จ อ่ะเดี๋ยวรีให้ดู ดูทุกคนดู ดูมันรีกว่ามันจะเสร็จ ยอดไหม ยอดตายได้เลย ไอวอลก็ไม่มีเนี่ยโดนยิงตายก่อนตอนเนี้ย ยิ่งเล่นไม่ชินอยู่ ไม่เล่นนานนานแบบนาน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 เนิ่นนานเนี่ย ลามาเซลอายุยืนอย่างไอตัวนี้ด้วย เหมือนบอทเลยว่ะมันวิ่ง เหมือนเราเลย เฮ้ย เมื่อกี้เกือบได้2 คิวนะ จะลืมเปลี่ยนปืน ใช่ลืมเปลี่ยนปืนแล้วก็กระสุน เฮ้ย คืออย่างวะ รอบตัดสินรอบตัดสิน เอาเกาะเอาทุกอย่าง เชื่อไหมว่าถ้าซื้อทุกอย่าง ก็จะตายทันที ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเดี๋ยวทำให้ดูเลยเวลาซื้อทุกอย่างมันตายตลอด แล้วก็เริ่มตามใหม่วันนี้ก็พลิกเกมแพ้ แล้วก็เป็นอย่างนี้แทบทุกตาแทบทุกตาเลยจ้า เป็นอะไรที่ very good มาก จะโดนปะวะ เอาจริงๆมันอยู่ข้างใน
Hunger for the fight. I'm never letting go. Gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
Very good <laughs> คือตามในรอบเมื่อกี้คือลืมดูตอนแรกก็คือรู้แหละว่ามันต้องมาแต่ลืมดูมองไปที่บ้านฝั่งนู้นอย่างเดียวเลยบ้านเขียว <laughs> อะไรกันครับเนี่ย แปลกว่ะรู้ก็รู้อยู่ยังมองไปที่อื่นอีก สุดยอด ไม่เป็นไร ก็เอาใหม่ได้อยู่ แค่นี้เอง จิ๊บจอย จอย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  รอบนี้เหมือนจะแพ้รอบนี้มันจะแพ้ ก็ ไม่เป็นไร ช่างมันช่างมันเอาใหม่ มันคงได้เสมอกันจริงๆอ่ะ เดี๋ยวรอบตัดสินเนี่ยเดี๋ยวรอบนี้ก็แพ้อีกเชื่อดิ ต้องเล่นให้ถึงรอบสุดท้ายอ่ะ ถ้าจะเล่นอ่ะ ใช้อีกแล้ว ต้องยาวกับอะไรดีวะ สกา สกาแล้วกัน ว่าไม่มีคิว ไม่มี XM8 ด้วย ซื้อเกาะ เมื่อซื้อของแพงๆก็นั่นแหละเตรียมแพ้แพ้ตลอดซื้อของแพง เพราะอะไร ประมาทเหรอ ไม่น่าใช่นะ หรือมันเป็นพรมลิขิต พรมลิขิตเนี่ยพรมลิขิตลบได้ มันเห็นวะ มันเห็นวะ เกลียดปืนวะ ล้มตัวนึง เพื่อนก็คงไปฆ่าได้แหละ มันจะฆ่ามาได้ โอ้โห เชื่อไหมแพ้ ไม่ทุยเชื่อไหมว่าตายนั่นไง มันมีข้างหลังนี่นี่ว่ะตรงไหนวะ ข้างบน อยู่ข้างบนอีกตัวนึง very good ไม่เป็นไร ก็แค่รอถึงรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายแล้วก็อยู่แค่เอื้อมมือนี้แล้วเราจะต้องรักษา มันไว้อย่างดี และเอามันมาให้ถึงตัวเราให้ได้ใช่ไหม ใช่ต้องถึงรอบสุดท้ายได้มาอีกตัวนึงแล้วเนี่ย เอ๊ะทำไมเหมือนบอทเลยวะ ทำไมเหมือนบอทเลยวะ ย่อยยับ แล้วมันเซลยังอยู่เลย นะ รอบสุดท้ายละรอบสุดท้ายแบบรอบสุดท้ายจริงๆใช้ปืนอะไรดี สกา สกา กับแม็กเซเว่น แล้วก็ทุกอย่างซื้อเต็มหมด ในวอลได้ลูกเดียว สุดยอดไปเลยแล้วเพื่อนต่อยเราทำไม อาจจะยิงเราด้วยทำไมเราผิดอะไร เราผิดอะไร เราไม่ผิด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  มาฝั่งนี้ปะเนี่ย โอ้มากันเต็มเลยจ้า มากันเต็มเลยจ้าโดนลัดไปหนึ่งไม่เป็นไร มาข้างๆอีกแล้วจ้าเจ้าหญิงลาพันเซล โอ๊ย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 เจ็บนะเนี่ย มาฝั่งนี้หมดเลย4ตัว ล้มอยู่ตัวนึง โอ้โหเชื่อแล้วว่าลาพันเซลเก่งเมื่อกี้ใช้ AW ด้วยนะ สุดยอดไปเลยครับ ไม่อยู่แล้วฝั่งเนี้ยอยู่ฝั่งนี้ตายหมดแล้วเนี่ย มีระเบิดได้ไปละไปแล้ว ไปไอ้นี่ดีกว่าประตูมีประตูอยู่ เอาประตูกันดีกว่า ใช่ไหมใช่ไหม มีข้างบนข้างบน โอ้ยตายว่ะ ไอ้วอล
I'm finally facing it all, fearless.
ได้สวยไปหนึ่งช็อตแล้วช็อตนี้ขอได้ไหมไม่ได้ ช็อตนี้ไม่ได้วะ อะไรครับเนี่ยไม่เป็นไร สวย โล่ถ้วยถ้วยถ้วยโล่ไหนวะ แม่สาวเรือนงาม งามไหน งามไหนไม่มี ก็ขอโทษที่หายไปนานประมาณ2 เดือน เออ นั่นแหละหายไป2 เดือน ก็นานพอสมควรก็ ขี้เกียจลงด้วยอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีแรงบันดาลใจจะลงก็เลยไม่ลงก็ ขอโทษครับขอโทษจริงๆค่ะ